ใหญ่หน่อย เอ้ามีปลากินโอ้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 ปลากินครับ โอ้ชังแล้วครับแย่แล้วครับ นี่มันไปห้าชังแล้ว ปลาครับปลา วัดครับอืม โอ้ไปนู่นแล้ว ปลาอะไรนี่ วัดอืม โอ้อยู่ครับ คันยูเอลโดนแล้วครับ อยู่ครับนี่ครับเห็นไหมครับผลงานเราวันนี้ครับ
All I want, all I want, me and you, been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I want.
เอาเดี๋ยวไม่รอนานละลองแน่นี่ ยังกินเรือแล้วแต่ตกยาแล้วบอกว่าป้าน้ำมันเปลี่ยนป้าน้ำมันเป็นซ่องซ่องป้าน้ำซึ่งกล่าวนี้ มันจะนาน สวัสดีครับวันนี้ผมพามาตกปลาคลองบ้านในไร่นะครับเราไม่ได้มากันหลายคลิปแล้วนะครับวันนี้ลองมาดูครับฝนตกติดกัน สองสาม วันครับน้ำค่อนข้างเยอะครับวันนี้สี่ค่ำด้วยผมใช้เหยื่อวันนี้เป็นกุ้งกับปลาตาจองนะครับเอาคันเบ็ดมาสามคันครับก็คือคันสีฟ้าเดิมครับเดี๋ยวจะตีเหยื่อปลาตาจองทิ้งไว้เผื่อมีปลาใหญ่นะครับ แล้วก็ อีเหลืองผมครับนี่ครับคันหมานผมเหมือนเดิมครับคันนี้ก็มาตกพวกขี้ตัง แล้วก็ปลาอะไรก็ได้ครับที่มันกินเบ็ดเราทั่วไปครับใส่ทุ่นเหมือนเดิมนะครับ ส่วนอีกคันครับผมอยากลองครับวันนี้คัน ยู แอล เวท สองแปดครับ ลองดูครับเอาคัน ยู แอล มาตกดูว่าถ้าเกิดมันติดปลาใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันจะเอาปลาอยู่ไหมครับเพราะว่ามีหลายคนบอกว่าคัน ยู แอล มันอ่อนเกินไปนะครับมันอาจจะวัดปลาไม่ติดหรือปลาไม่ขึ้นต้องลองดูครับวันนี้เราโชคดีเผื่อว่าติดปลาใหญ่ขึ้นมาก็ได้ลองดูกันครับว่าจะ สามารถเอาปลาขึ้นมาได้ไหมครับของอย่างนี้ ต้องพิสูจน์ครับถึงจะรู้ตัวนี้เป็น ยู แอล เวท สองแปด ที่ผมใช้ตกอยู่ในคลิปหลายคลิปอยู่นะครับ ตาเบ็ดไม่ได้ผูกครับมาลองดูครับเดี๋ยวเราเกี่ยวคันใหญ่ทิ้งไว้เกี่ยวคันเหลืองทิ้งไว้แล้วก็มานั่งผูกเบ็ด ยู แอล กันครับ เอาคันสีฟ้าก่อนนะครับเกี่ยวเบ็ดเบอร์สิบสามครับ สายหน้าเป็นสายเอ็นธรรมดายี่สิบปอนด์นะครับนี่ครับ เกี่ยวผมชอบเกี่ยวพุงปลาเนี่ยครับ พุงปลา กับเนื้อปลาครับ นี่เราหวังปลาใหญ่นะครับ ชีวิตนี้มันต้องมีหวังครับ มันจะเละๆหน่อยครับถ้าเกี่ยวเนื้อปลา เราก็ตีไปตรงปลายกระชังนั่นนะครับ ลองดูครับ ไม่ทันได้ตีครับม้วน ได้อยู่ได้อยู่มาตีไปตรงนั้นนะครับไม่ต้องไกลเดี๋ยวไปเกี่ยวสายกระชังนั่นประมาณนั้นครับ น้ำลึกนะครับวันนี้น้ำเยอะมาก เบรกอ่อนหน่อยครับเดี๋ยว มันกระเด็น ได้อยู่เรียบร้อยครับคันใหญ่ลงไปแล้วนะครับ เราวางไว้ตรงนี้ครับ อ่า วางไว้ตรงนี้ นี่คันสีฟ้าเรานะครับ คันเหลืองครับก่อนจะตกเราต้องตั้งทุ่นครับ เหมือนเดิมครับหย่อนไป ตั้งทุ่นตั้งทุ่นน้ำลึกครับน้ำลึกวันนี้ การตั้งทุ่นผมบอกไปหลายคลิปแล้วนะครับก็คือตั้งให้ทุ่นถึงพื้นไปเลยครับแล้วยกขึ้นมาประมาณ เกือบเกือบฟุตอะครับ อืม นี่น้ำแรงนะครับ หย่อนไป หย่อนไปครับหย่อนให้อย่างนี้คือทุ่นเราถึงพื้นแล้วนะครับทุ่นเรานอนเห็นไหมครับเราก็เอาลาย stopper ไปแล้วก็หมุนขึ้นดึงขึ้นมาสัก ประมาณนี้นึงครับได้อยู่ครับก็จะได้ทุ่นอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะเกี่ยวเหยื่อกุ้งนะครับ อันนี้เกี่ยวเหยื่อกุ้งครับ นั่นไงน้ำลึกอยู่ เหยื่อกุ้ง วับเข้าให้เกี่ยวเหยื่อกุ้งครับผมเกี่ยวหัวเลย ใหญ่ๆหน่อย เอ้ามีปลากินโอ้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 ปลากินครับ อืม ปลากินครับ อืม มีปลากินปลาตาจองแล้วครับ ดูไปหากระชังแล้วครับแย่แล้วครับ นี่มันไปหาชังแล้ว อยู่ครับ นี่ นี่ครับปลากินปลาตาจองครับ หนูปลาอะไรครับ โอ้ เรียบร้อยครับ ปลากระพงแดงไซโลเลยนี่ไอ้ยา มาถึงปุ๊บครับได้เรื่องเลยครับ กระพงแดง ตายสายกิโลเลยครับบ้าไปแล้วโอ้ย บ้าไปแล้วมี่กูไม่ได้ทำไรทีอะโดเลยผ่านมัน ตาย อืม โอ้สายกิโลเลยครับผมกำลังจะลงเบ็ดคันที่สองนะครับบ้าไปแล้ว เหี้ยปลาตาจง มันดึงเมียนไปเดี๋ยว ตาย ไอ้ยา อืม บ้าไปแล้ว ไม่ได้เอา gripper มาแล้วน้อง ตาย ไม่ฝืนไม่ฝืนชายนี้ได้สายกิโลนะครับตัวนี้โหลนะมี่เออ อืม นี่ครับ กับเหยื่อปลาตาจงครับกับพงแดงเขี้ยวครับ gripper ไม่ได้เอามาครับ นี่ครับไซส์สวยเลยครับตัวนี้ไซส์กิโลนะครับประมาณกิโลกว่าได้ครับนี่ครับ สุดยอดครับสุดยอดวันนี้ เปิดเลิกดีแล้วครับเรามีปลาแกงตัวใหญ่แล้วครับผม ผ่านครับนี่ครับ นี่ครับเบ็ดเบอร์สิบสามนะครับสายยี่สิบปอนด์นะครับเป็นรอยนิดหน่อยครับเกี่ยวเหยื่อปลาตาจองนะครับ สายกิโลนะครับตัวนี้ กิโลกว่าได้ครับ โอ้ย สวยงามมากครับนี่ครับ กระพงแดง อืมเห็นไหม เข้ากระติกเลยครับเห็นไหมครับมาไปแล้ว วันนี้เราโชคดี ได้ปลาใหญ่ไม้แรกเลยนะครับ ว่าไปแล้วครับวันนี้ โอ้ย ตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่จริงๆไม่เจอนานแล้วครับกระพงแดงไซส์นี้ครับ เดี๋ยวขึ้นฝั่งค่อยไปชั่งดูกันนะครับนี่ครับปลาตาจองนะครับผมเกี่ยวชิ้นเนื้ออย่างเงี้ยครับเมื่อกี้กับพุงปลาจำได้ไหมครับ เดี๋ยวเราเกี่ยวตีทิ้งไว้อีกครับแล้วเราก็มานั่งตกคันเล็กต่อคันเล็กยังไม่ทันได้เตรียมเลยครับเมื่อกี้ กำลังจะลงนะครับ อืม สายเป็นรอยนิดหน่อยครับ นี่ครับเบ็ดเบอร์สิบสามนะครับ มาเดี๋ยวเราตีทิ้งไว้เหมือนเดิมครับ ตำแหน่งเดิมนั่นแหละครับ ครับประมาณตรงนั้นนะครับเมื่อกี้ นี่ครับ เมื่อกี้เบรกออกผมต้อง ปิดเลยนะครับเพราะว่าปลาพาเข้ากระชังครับ สุดยอดครับเป็นนักสู้ที่สุดยอดครับกระพงแดงกระพงขาวคันนี้ก็ยังไม่ได้ผูกคันนู้นก็เหยื่อกระจุย โดนปลาเล่น ฮะ เอาใหม่ครับเฮ้ย ปลาครับปลาอีกแล้วครับ ปลาอีกแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับดึงแล้วครับ ปลาดึงคันเบ็ดเรานะครับ ดึงวัดครับโอ้ไม่อยู่ครับปลาดึงครับ นี่ปลาอยู่นี่ เอ้าคันอื่นยังไม่ทันได้ลงเลยครับเจอโดนอีกแล้วครับ ปลาดึงนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยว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  เอ้า อะไรครับนี่ ผมจะโดนกระพงแดงแทงก็วันนี้แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกทีครับ มีปลาดึงเรานะครับเมื่อกี้ ตีไปตรงนั้นน้อง ตีไปตรงนั้นหัวหมูมันมี นี่ดึงโกเหลานี่ เออไปเอาเบ็ดบัดนะ เพื่อยุบเหมือนฟู่ ใครไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวเกี่ยวสายกระชังนะครับ คันนี้ก็ เอาแล้ว เอาแล้ว เมื่อกี้คันเกือบ หลุดเรือเลยนะครับ ว่าไปแล้ว โอ้โอ้โอ้เอาปลาอีกแล้วครับเอาปลาตอดดูนะครับนี่ตอดเหลานี่น้อง นั่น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  นี่นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ เอาเลยไม่นี่นี่อยู่นี่ไม่ตีไปหัวช้างอะน้อง นี่ครับไม่กินด้วยนี่ อ่า นี่ปลาดึงอยู่นะครับ ปลาดึงผมอยู่นะครับตอนนี้ ปลาอะไรไม่รู้มีดึงโกอยู่ นี่ปลาเล็กแต่ว่านี้ เราเอากลับมาได้ไหมนั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเรือไปเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ได้ไปเลย
ได้มาแล้ว
แต่ ไอ้นี่มันให้
นี่ปลากินอยู่นะครับได้มาแล้วไหมอะเนาะ
ได้ได้
เอออย่างดีได้กลัวอย่างดี นี่ปลาปลาได้อยู่ตรงนี้วะ ข้างไฟอะตรงไหน เนี่ยกินหมดเลย กินหมดอีกแล้วครับ เออเดี๋ยวผู้นู่ <laughs> ตีแมนเกินเลยเนี่ย <laughs> มันลงจังเลยไหมมิ มันลงข้างๆเขาก็เหรอวะ <laughs> มันลงจังเลยซวยเลย
จะลงได้เข้ากูเจอ
ถ้าลงก็ได้ไปปลดปลาก็จวนกันได้ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเกี่ยวเป็นกุ้งดูครับ เดี๋ยวเกี่ยวเป็นกุ้งตีไปตรงนั้นดูนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ นี่เราเกี่ยวเหยื่อกุ้งตีไปนะครับ <laughs> บ้าไปแล้ว <laughs> เอาไม่ถึงครับคราวนี้ต้องตีแบบต้องระวังนะครับเพราะว่ามีสายสมอกระชังอยู่ครับถ้าเราตีเลยก็เดี๋ยวจะเกี่ยวได้นะครับ ได้อยู่ครับตรงนั้นได้อยู่ เมื่อกี้คันเกือบปลิวแน่ มาได้เวลาผูกคัน ยู แอล แล้วครับ เอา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 อีกแล้วครับ อือหลุด หลุดครับ หลุดหรือขาด หลุด ว้าว โอ้ หลุดครับคราวนี้ เอาใหม่ครับ อือหือ พุ่งปราบปราบผงแดงไหมไม่แค่ผู้เบ็ดมาได้น้อง หลุดครับหลุด ไม่เป็นไรครับตัวที่หลุดคือไม่ใช่ปลาเราครับถ้าปลาเรานี่ยังไงก็ได้มานะครับ ของอย่างนี้ขึ้นอยู่กับ โชคชะตาครับ ยู แอล ถ้าจะไม่ได้ผูกได้แล้วมั้ง ต้องวางให้ดี งั้นคันกระจุย สามคันเหมือนจะทำไม่ทันนะ คราวนี้ละสายตาไม่ได้นะครับอันตรายมาก ปลาครับ ปลาครับปลา วัดครับอืม โอ้ไปนู่นแล้ว ปลาอะไรนี่ กระมองครับ กระมองไซส์สวยเลยครับเอาไม่ใช้แต่กระมองคลิปฟ้ามองไรวะนี่กระมองไซส์สวยเลยครับกระมองอะไรไม่รู้ครับ มองไรนี่ มองมองมอง กระมองครับไซส์สวยเลยครับ มองกระมอง กระมองกระมอง อือหือ กระมอง กระมองกระมองกระมอง น้ำลงไอ้เมีย ต้องตีให้ถูกตำแหน่งนะครับปลาอยู่ตรงไหนตรงนั้นนะครับตอนนี้ ผิดตำแหน่งนี่พลาดโอกาสครับ ลงไปแล้วครับสามคันครับที่เหลือนั่งรอครับ แต่เดียวน้ำมัน พอเริ่มหักลงพอดีอ่ะ นี่ครับ เอาปลากินเอาปลากิน เอาปลากิน เอาปลากินครับ ปลากินคัน ยู แอล แล้วครับ นะครับ วัดโอ้ โอ้อยู่ครับ คัน ยู แอล โดนแล้วครับ อยู่ครับปลาอะไรครับ กระมองครับ ว้ากระมองครับกระมอง ยู แอล โดนกระมองนะครับ กระมองมาอีกแล้ว กระมองไซส์สวยอีกแล้วครับกลืนครับ กระมองไซส์สวยครับ ให้ อือหือ อือหือ นี่ครับ กระมองไซส์สวยครับกับคัน ยู แอล ครับ อือหือ สี่โมงครึ่งแล้วครับ ตกต่อครับ โก้ หา <laughs> ไอ้นั่นของแท้แน่นอน ลากกินอยู่หัวเรือนี่ นี่ครับ ฝูงปลาน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปลาครับ นั่นครับเห็นไหมครับ ปลาครับวัดครับอืม นู่นครับไปนู่นแล้วครับ ไปนู่นแล้วครับ กระมองอีกแล้วครับ มาแล้วครับ กระมองครับไซส์สวยเลย กระมองกระมอง กระมองอีกแล้ว อือหือ อือหือ นี่ครับ กระมองไซส์สวยครับ ปลาครับวัดครับอู้ ดูครับ ดูครับ กระมองครับเนี่ยบางป่ามองดูนั่นนั่นเนี่ย ครับ มองอีกแล้ว โอ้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  โอ้โอ้ กลืนเลย โอ้โหนี่ครับ มองครับ กินแล้วครับ กินแล้วครับ วัดครับอืม โอ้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 อ้าวกระมองอีกแล้วครับ โอ้ เอาแล้วดูดู กระมองอีกแล้วครับนี่ครับอืม กระมองไม่ใช่ป่ามอง ไปสวยเลยครับ นี่ครับ เอา สวยครับ มาครับนี่ วันนี้เรามีนี่ครับ กระพงแดงครับหนึ่งตัว กระมอง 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 กระมองครับ แล้วก็มีข้างปลาเล็กๆอีกสี่ตัวครับ นี่ครับเห็นไหมครับผลงานเราวันนี้ครับ ผ่านครับ มีปลาแกงแล้ว โดนไม้แรกครับกระพงแดง อืม เดี๋ยวให้ดูจะชัดเจนนี่ครับ ไปก่อนครับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
มีช่องอะไรอ่ะ
ฮะกลับแล้วน้อง
ทีหลังไงเออเนี่ยช่องก็เอามาบ้านไปกินนะ
BDH นี่
ชื่อช่องอะไรอ่ะเดี๋ยวไปติดตาม
เนี่ยนี่
อันนี้
เออ